สวัสดีครับผมพี่เสือคอวัวชนครับวันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบโยโย่ของวัวคู่1 กิโล 2 ขีดชนกันต่อเช้านะผมนะที่สนามทุ่งโพธิ์มาฝากนะครับคู่นี้การน่าติดตามอีกคู่หนึ่งนะผมนะใครเข้ากลุ่มเล่นวัวนะเปิดซอนไอไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้ฐานแอดได้ดีไลน์ที่ฐานเล่นอยู่ในคลิปหรือว่ากดไปที่หน้าช่อง TikTok คอวัวชนได้เลยครับผมเดี๋ยวไปฟังประวัติการชนแบบโยโย่ของทางสองตัวครับผมตัวที่ฐานเล่นอยู่ที่หน้าจอขวามือนี้นะตัวนี้ชื่อว่าดุกดังเมืองศรีวิชัยหรือว่าสมรักนะผมนะตัวนี้ชนมาแล้วห้าคนนะผมนะยังไม่เคยแพ้ใครไม่ธรรมดาครับผมตัวนี้นะตัวนี้ชนประเภทเดินหน้าถึงเนื้อถึงตัวจุกไม่ได้หายใจนะประเภทรถไถเดินหน้าอย่างเดียวครับผมนะล็อกคอกอดคอเหนียวแน่นฝีมือแข็งแรงยิงเดินยิงเหนียวนะผมนะถ่ายมานักนักเหนียวนึบกับผมตัวนี้ใจมากรอชมกับผมต้องร้อยใครเข้ากลุ่มเล่นวัวนะผมนะเปิดซ้อนไอไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้ฐานแอดได้ดีไลน์ที่ฐานเล่นอยู่ในคลิปหรือว่ากดไปที่หน้าช่อง TikTok คอวัวชนได้เลยครับผมในกลุ่มมีผากวัวอู้ให้ฟังฟรีนะครับมีข้อมูลให้ทุกคู่ทุกสนามไม่ต้องปลำไม่ต้องห้าเราห้ามานะครับผมบอกเลยว่ามีข้อมูลดีมีใช่ไปว่าครึ่งนะครับใครเข้ากลุ่มเล่นวัวนะครับฐานแอดได้ดีไลน์ที่ฐานเล่นอยู่ในคลิปหรือว่ากดไปที่หน้าช่อง TikTok คอวัวชนได้เลยครับผมเราไปกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะผมนะตัวที่ฐานเล่นอยู่ที่หน้าจอซ้ายมือนี้นะครับตัวนี้ชื่อว่าหลังซาดงามเหนือปฐพีนะครับตัวนี้กาชนมาแล้วก้นนะครับชนะอ้นรวดนะครับแล้วก็ล่าสุดกาแพ้ไม่แพ้ที่สมหวังนะครับตัวนี้ชนประเภทเลี้ยวมัดกวัดโททุบโทคือน้อยนะครับขึ้นเมงข้าวปางสวยๆครับผมตัวนี้มีไปลั่งยาวๆมั่งนับกดอ้วคมหัวฝีมือครับผมนั่นหลักโถข้างลำนั่นเลี่ยมดีถาสวยชนละเอียดหล่อชมกับผมไข่ข้าวกลุ่มเล่นวัวนะเปิดซ้อนไอไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้ท่านแอดไอดีไลน์ที่ท่านเล่นอยู่ในคลิปหรือว่ากดไปที่หน้าช่อง TikTok คอวัวชนได้เลยครับผม